อะกันยัเลยหือบกว่าลึกนวทีบุษะละๆมองกันเลยะจองจองแง่น่ะจองแง่จองแง่บ้านชาได้ผลยาผลในปลีอ่บานปลีีง่มางเ่ปลี่่ขกว่าเขาตือไม่ตื่นนมอะนี่ยงกเบลบราณบ้ากว่าดีนอบาือแปลกได้มาได้มานน่ือกม่เต้

มาเลพลูลือกูทาไลฝ่าย,ยานี้นะแกลยมันจ้องแกลมันจองแกล,อแกลดอกปจ่าปจามยามาใชวบากัเลยตลอดโน่นตลอดเลยเลยตะโกอมี่ยตาพาลานี่มวยเครนี่เมนี่ยพูเนี่กุยเนี่เข็ทือต่อไหนมบ้างต้มา่น่เจาอะแล้วปดเลยน่าหน้าวยายาก่อดีไม่อยากดครับ đang là khỏi đi về thật là bác tìm ở này ngay đây Tôi hạt chơi khó tấn đi rồi ạ Cũng ít đây thấy là video kia Nó đốt bỏ qua này thôi Tìm ủa là tìm hiểu không có lương tâm anh em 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 vậy ตนในว่าแน่นอมขอกล้วยกูช่วยที่มอขอก้วยกันตาโชยที่ได้ย่อนเหนื่อยอยเดี๋ยวถือเบ่บปบนี้นะพ่อใจลำพี่เม่อไหร่เลือกผิวอะไรมาเนี่ย

Lê mà nó quyết tiểu quyết tiểu <laughs> quyết tiểu nắp là tròn wow người phải nhé mà lấy khẩu khẩu bài lên đây có liền Này <laughs> cái này ngon nha Cái này nghe hụp vài chân nghe hụp vài chân cho kênh Ghiền Để không bỏ ค anyway, ือในพ่อเปล่าว่าสองสามวันี้เลี้ยงกินอาที่เนี่ยเ้กเติบ้าเปบัวเหรอไม่ใช่บัวหรอก็เธอบ่เห็นเ่

内部的呢？爸爸、oh, yeah.。Bye.